สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตของเราบางครั้งก็เหมือนเรือที่ลอยอยู่กลางทะเล ที่ต้องเผชิญกับพายุฝนฟ้าคะนองอย่างไม่คาดฝัน ทั้งๆที่เราก็พยายามพายเรือของเราอย่างดีที่สุดแล้ว ทำไมบางคนทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ทำไมบางคนต้องเจ็บป่วยอยู่ล่ำไป ทำไมบางคนต้องเจอแต่คนทรยศหักหลัง ปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆในชีวิตเราเหล่านี้ มันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ หรือเป็นสัญญาณบางอย่างที่กำลังส่งตรงมาจากอดีต วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลากลับไป เพื่อรับฟังคำสอนอันล้ำค่าขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในประเด็นที่จะช่วยให้เราสามารถอ่านแผนที่ชีวิตของตนเองได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ว่าด้วยเรื่องสัญญาณว่าบาปเก่ากำลังส่งผลในชีวิต อะไรคือร่องรอยจากอดีตที่ปรากฏในปัจจุบัน เราจะรับมือกับมันอย่างไร และจะเปลี่ยนชะตากรรมของเราได้หรือไม่ ขอเชิญทุกท่านทำจิตใจให้เป็นกลาง แล้วร่วมกันถอดรหัสแห่งกรรมไปพร้อมๆกันครับ ข้อที่ 1 คำว่าบาปเก่าหรือกรรมเก่าที่กำลังส่งผลนั้น ในทางพระพุทธศาสนามีความหมายที่แท้จริงว่าอย่างไร นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด คือการทำความเข้าใจให้ตรงกัน พระพุทธองค์ทรงอธิบายว่า บาปเก่าหรือกรรมเก่านั้น ก็คืออกุศลกรรม หรือการกระทำที่ไม่ดี ทั้งทางกาย วาจา และใจ ที่เราได้เคยกระทำไว้ในอดีต ซึ่งอาจจะเป็นวินาทีก่อน วันก่อน ปีก่อน หรือแม้กระทั่งในชาติภพก่อนๆที่เราจำไม่ได้แล้ว การกระทำเหล่านั้นเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านทิ้งไว้ มันยังไม่ได้หายไปไหน แต่รอคอยวัน รอคอยปัจจัยที่เหมาะสม เมื่อวันใดที่ดินพร้อม น้ำพร้อม แสงแดดพร้อม เมล็ดพันธุ์แห่งบาปนั้น ก็จะงอกเงยขึ้นมาเป็นวิบากหรือผลกรรม ปรากฏเป็นเรื่องราวร้ายๆหรือความทุกข์ต่างๆในชีวิตปัจจุบันของเรานั่นเอง ข้อที่ 2 แล้วสัญญาณที่ชัดเจนประการแรกๆ ที่บ่งบอกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งบาปเก่ากำลังงอกเงย คืออะไรบ้าง พระองค์ทรงชี้ให้เห็นสัญญาณที่มองเห็นได้ง่ายที่สุดก่อน ซึ่งก็คือปัญหาทางด้านวัตถุและร่างกาย สัญญาณแรกคือ การมีทรัพย์น้อย ยากจน หรือทำมาหากินฝืดเคือง หามาได้เท่าไหร่ก็มีเหตุให้ต้องเสียไป นี่คือสัญญาณที่สะท้อนถึงกรรมเก่าในเรื่องอทินนาทาน คือการลักขโมย ฉ้อโกง หรือเอาเปรียบผู้อื่น และกรรมจากความตระหนี่หรือการไม่เคยให้ไม่เคยแบ่งปัน สัญญาณที่สองคือ การมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเสมอ ร่างกายอ่อนแอ อายุสั้น นี่คือสัญญาณที่สะท้อนถึงกรรมเก่าในเรื่องปาณาติบาต คือการเบียดเบียนชีวิต การทำร้าย หรือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองครับ ข้อที่ 3 แล้วสัญญาณที่ปรากฏผ่านความสัมพันธ์กับผู้คนเล่า มีอะไรบ้างที่บ่งบอกถึงบาปเก่าได้ ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง คือกระจกเงาชั้นดีที่สะท้อนกรรมเก่าของเรา หากชีวิตนี้มีศัตรูมาก มีแต่คนเกลียดชัง ไปไหนก็ไม่เป็นที่รัก นี่คือสัญญาณจากบาปเก่าที่เกิดจากความโกรธ ความพยาบาท การผูกใจเจ็บ และการจองเวรจองกรรมผู้อื่น หากชีวิตนี้มักถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกนินทาว่าร้าย หรือถูกหลอกลวงอยู่เสมอ นี่คือสัญญาณจากบาปเก่าที่เกิดจากมุสาวาทคือการพูดโกหก และปิสุวาจา คือการพูดส่อเสียด ยุยงให้คนอื่นแตกแยกกัน ข้อที่ 4 สำหรับปัญหาความรัก การต้องเจอแต่คนไม่จริงใจ หรือถูกนอกใจซ้ำๆ เป็นสัญญาณของบาปเก่าข้อใด ความทุกข์ในเรื่องความรักที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของบาปเก่าในศีลข้อที่ 3 นั่นคือกาเมสุมิจฉาจารา การที่เราเคยไปสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับคู่รักของผู้อื่นไว้ในอดีต การไปทำลายครอบครัวของเขา การผิดลูกผิดเมียเขา พลังงานแห่งความทุกข์และความเจ็บปวดจากการถูกทรยศหักหลังที่เราเคยสร้างไว้ มันจะย้อนกลับมาหาเรา ทำให้เราต้องเผชิญกับความรู้สึกแบบเดียวกันนั้น อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้อที่ 5 แล้วสัญญาณที่เกี่ยวกับสติปัญญาและสถานะทางสังคมเล่า สามารถบ่งบอกอะไรได้บ้าง บ่งบอกได้เช่นกันครับ หากเกิดมามีสติปัญญาไม่สมประกอบ เรียนรู้อะไรได้ช้า หรือเป็นคนมืดบอด นี่คือสัญญาณจากบาปเก่าที่เกิดจากการดื่มสุราเมลัยและของมึนเมา ซึ่งเป็นที่ตั้งของความประมาท และกรรมจากการไม่สนใจศึกษาธรรมะ ไม่ใฝ่หาความรู้ หากเกิดมาในตระกูลที่ต่ำต้อย หรือมีรูปโฉมไม่งดงาม นี่คือสัญญาณจากบาปเก่าที่เกิดจากความมีมานะทิฏฐิ การดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น และการไม่เคยแสดงความอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม ข้อที่ 6 เหตุไฉนผลของบาปจึงมักจะส่งผลในรูปแบบที่คล้ายคลึงกับการกระทำที่เราเคยทำไว้ นี่คือกฎพื้นฐานที่ยุติธรรมที่สุดของธรรมชาติ ที่เรียกว่ากฎแห่งการสะท้อนกลับ เมื่อเรามอบความทุกข์แบบใดให้กับผู้อื่น เราก็ย่อมได้รับความทุกข์แบบนั้นกลับคืน เมื่อเราพรากในสิ่งใดไปจากผู้อื่น เราก็ย่อมถูกพรากจากสิ่งนั้นไปเช่นกัน กฎข้อนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อการแก้แค้น แต่มีไว้เพื่อให้เราได้เรียนรู้ เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงหัวอกของผู้อื่น และจะได้ไม่กลับไปสร้างความทุกข์แบบเดียวกันนั้นอีก เป็นบทเรียนที่จักรวาลมอบให้แก่ทุกชีวิตอย่างเท่าเทียมกัน ข้อที่ 7 แล้วสัญญาณทางจิตใจที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ มีอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าบาปเก่ากำลังทำงาน มีแน่นอนครับ และนี่คือสัญญาณที่ใกล้ตัวที่สุด จิตใจที่ร้อนรน ฟุ้งซ่าน หาความสงบไม่ได้ แม้นจะมีทุกอย่างพร้อม แต่ในใจกลับไม่มีความสุข นี่คือสัญญาณของจิตที่เคยสร้างอกุศลกรรมมามาก ความร้อนจากบาปมันแผดเผาอยู่ภายใน การเป็นคนขี้หวาดระแวง มองโลกในแง่ร้าย ไม่มีใครไว้ใจ นี่คือสัญญาณของจิตที่เคยคดโกง หรือหักหลังผู้อื่นมา จึงมองว่าคนอื่นก็จะเป็นเหมือนตน การฝันร้ายซ้ำๆ หรือรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างคอยติดตาม นี่อาจเป็นสัญญาณจากเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยไปล่วงเกินเขามา แล้วเขากำลังส่งกระแสแห่งความอาฆาตมาถึงเรา ข้อที่ 8 เป็นไปได้หรือไม่ ที่เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นจะเป็นเพียงเคราะห์หามยามร้าย ไม่ใช่ผลของบาปเก่า พระพุทธองค์ทรงสอนว่าในจักรวาลนี้ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยปราศจากเหตุปัจจัย ทุกความทุกข์ ทุกปัญหา ล้วนมีเหตุมาจากการกระทำของเราเองทั้งสิ้น ไม่ในปัจจุบันก็ในอดีต คำว่าโชคร้ายหรือเคราะห์หามยามร้ายนั้น เป็นเพียงคำพูดของคนที่ไม่เข้าใจในกฎแห่งกรรม แต่สำหรับผู้ที่มีปัญญาแล้ว เขาจะมองเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนสมเหตุสมผล และเป็นผลมาจากการกระทำของเราเองเสมอ ข้อที่ 9 เมื่อเราเห็นสัญญาณเหล่านี้ปรากฏขึ้นในชีวิต เราควรจะรู้สึกท้อแท้หรือยอมจำนนต่อชะตากรรมหรือไม่ ไม่เลย นี่คือความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุด พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่ใช่เพื่อให้เรายอมจำนน แต่เพื่อให้เราตื่นรู้และลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง การเห็นสัญญาณก็เหมือนการที่แพทย์ตรวจเจออาการของโรค เมื่อเรารู้แล้วว่าเราป่วยเป็นโรคอะไร และรู้สาเหตุของโรค นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เราสามารถรักษาโรคนั้นได้อย่างถูกจุด ดังนั้นการเห็นสัญญาณของบาปเก่า คือโอกาสทองที่จะทำให้เราได้เริ่มต้นแก้ไขและสร้างชีวิตใหม่ครับ ข้อที่ 10 อะไรคือวิธีรับมือที่ผิด ที่คนส่วนใหญ่มักจะทำเมื่อต้องเผชิญกับผลของบาปเก่า วิธีที่ผิด ซึ่งจะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง คือการโทษฟ้าโทษดิน โทษคนอื่น แต่ไม่เคยมองกลับมาที่ตัวเอง การรู้สึกว่าเป็นเหยื่อ และจมอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจ การไปทำพิธีกรรมที่ผิดๆ เช่นการสะเดาะเคราะห์โดยไม่สร้างเหตุแห่งความดีใหม่ การสร้างบาปใหม่เพื่อหนีบาปเก่า เช่นเมื่อยากจนก็ไปลักขโมย ซึ่งเท่ากับเป็นการเติมเชื้อไฟให้แรงขึ้นไปอีก ข้อที่ 11 แล้วอะไรคือวิธีรับมือที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ วิธีที่ถูกต้องซึ่งเป็นหนทางของผู้มีปัญญาประกอบด้วย 4 ขั้นตอน 1. ยอมรับความจริง ด้วยความเข้าใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะกรรมเก่าของเราเอง ไม่โทษใคร 2. สำนึกผิดในอกุศลกรรมที่เราเคยทำไป แม้นจะจำไม่ได้ก็ตาม 3. ตั้งสัจจะว่าเราจะไม่กลับไปสร้างกรรมชั่วแบบเดิมนั้นอีก เช่นหากรู้ว่าป่วยเพราะเคยฆ่าสัตว์ ก็ตั้งใจรักษาศีลข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ 4. เร่งสร้างกุศลกรรมใหม่ที่เป็นยาถอนพิษโดยตรง คือการสร้างกรรมดีที่ตรงกันข้ามกับกรรมชั่วที่เราเคยทำ ข้อที่ 12 การสร้างกรรมดีที่ตรงกันข้ามนั้น มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมอย่างไรบ้าง มีอย่างชัดเจนครับ หากเรากำลังเจอสัญญาณของกรรมปาณาติบาต ป่วยบ่อย ยาที่ต้องใช้คือการให้ชีวิต เช่นการปล่อยนกปล่อยปลา การบริจาคโลหิต การดูแลคนป่วย หากเรากำลังเจอสัญญาณของกรรมอทินนาทาน คือความยากจน ยาที่ต้องใช้คือการให้ทาน คือการสละออก การบริจาคทรัพย์ และให้วิทยาทาน หากเรากำลังเจอสัญญาณของกรรมมุสาวาท ถูกใส่ร้าย ยาที่ต้องใช้คือการพูดแต่ความจริง การพิมพ์หนังสือธรรมะ การเสริมสร้างคุณธรรมดีของผู้อื่น นี่คือการให้ยาที่ตรงกับโรคนั่นเองครับ ข้อที่ 13 การสร้างบุญใหม่ จะสามารถลบล้างบาปเก่าให้หายไปได้หรือไม่ครับ ไม่สามารถลบล้างให้หายไปได้ แต่สามารถเจือจางผลของมันให้เบาบางลงได้ พระพุทธองค์ทรงอุปมาเหมือนเกลือกับน้ำ บาปเก่าเหมือนเกลือหนึ่งกำมือ บุญใหม่เหมือนน้ำสะอาดที่เราเติมลงไป หากเรามีน้ำแค่หนึ่งแก้ว เกลือหนึ่งกำมือนั้นย่อมเค็มจัด แต่หากเราเติมน้ำสะอาดลงไปเป็นตุ่ม เป็นสระ เป็นแม่น้ำ ความเค็มของเกลือจำนวนเท่าเดิมนั้น ก็จะเจือจางลงจนแทบไม่รู้สึก ฉันใดก็ฉันนั้น หน้าที่ของเราคือการเร่งสร้างแม่น้ำแห่งบุญให้ยิ่งใหญ่ จนกระทั่งความเค็มของบาปเก่า ไม่มีพลังพอที่จะส่งผลรุนแรงได้อีกต่อไป ข้อที่ 14 การสวดมนต์หรือการแผ่เมตตา จะช่วยบรรเทาผลของบาปเก่าได้จริงหรือไม่ ช่วยได้จริง และเป็นวิธีที่ทรงพลังอย่างยิ่ง การสวดมนต์คือการนำจิตของเราไปอยู่กับคุณของพระรัตนตรัย ทำให้จิตใจผ่องใสและมีพลัง เมื่อจิตมีพลังก็จะสามารถต้านทานแรงกระแทกของวิบากกรรมได้ดีขึ้น การแผ่เมตตาคือการส่งกระแสแห่งความรักความปรารถนาดีออกไป เป็นการขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโดยตรง เมื่อเราส่งความเย็นไปให้เขา ความร้อนที่เขาส่งกลับมาก็จะเบาบางลง เป็นการคลายปมแห่งเวรกรรมได้ดีที่สุด ข้อที่ 15 เป็นไปได้หรือไม่ ที่คนคนหนึ่งกำลังรับผลบุญและผลบาปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน เป็นไปได้ครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ ชีวิตของปุถุชน เปรียบเหมือนผ้าที่ทอด้วยด้ายสองสี คือด้ายสีขาวคือบุญ และด้ายสีดำคือบาป ในวันหนึ่งหนึ่งเราอาจจะมีความสุขจากผลบุญเก่าในตอนเช้า เช่นได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ในตอนบ่าย เราอาจจะทุกข์ใจจากผลบาปเก่า เช่นประสบอุบัติเหตุ กรรมดีและกรรมชั่วต่างก็รอคิวส่งผลของมันอยู่ตลอดเวลา ชีวิตเราจึงมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป ไม่มีใครสุขตลอด และไม่มีใครทุกข์ตลอด ข้อที่ 16 เราจะรู้ได้อย่างไรว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้น เป็นผลจากกรรมในชาตินี้หรือกรรมจากชาติที่แล้ว โดยทั่วไปแล้ว สำหรับปุถุชนเป็นเรื่องยากที่จะระบุได้ชัดเจน แต่มีหลักให้สังเกตคร่าวๆว่า หากเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นอย่างสมเหตุสมผลในปัจจุบัน เช่นเราขี้เกียจ เราจึงสอบตก อย่างนี้เป็นผลกรรมในปัจจุบัน แต่หากเป็นความทุกข์ที่เกิดอย่างไม่สมเหตุสมผล เช่นเกิดมาก็พิการเลย หรือเป็นคนดีมาตลอดแต่กลับถูกโกงจนหมดตัว ลักษณะนี้มีแนวโน้มสูงว่าจะเป็นผลมาจากกรรมในอดีตชาติที่ตามมาส่งผลครับ ข้อที่ 17 การเข้าใจเรื่องสัญญาณของบาปเก่า จะช่วยให้เรามีความเมตตาต่อผู้อื่นมากขึ้นได้อย่างไร ช่วยได้อย่างมหาศาลครับ เมื่อเราเห็นคนอื่นทำไม่ดีกับเรา แทนที่เราจะโกรธเกลียดเขา เราเข้าใจได้ทันทีว่า นี่คือผลกรรมเก่าของเราเอง เขาเป็นเพียงบุรุษไปรษณีย์ที่นำจดหมายมาส่งเท่านั้น เราก็จะให้อภัยเขาได้ง่ายขึ้น และเมื่อเราเห็นคนอื่นกำลังทุกข์ทรมาน เราก็จะเข้าใจว่า เขากำลังรับผลกรรมของเขาอยู่ และเกิดความกรุณาสงสาร อยากจะช่วยเหลือเขาให้พ้นทุกข์ การเข้าใจเรื่องกรรมจึงเป็นรากฐานของความเมตตากรุณาที่แท้จริง ข้อที่ 18 คนที่กำลังเผชิญสัญญาณของบาปเก่าอย่างหนักหน่วง จะยังมีโอกาสบรรลุธรรมในชาตินี้ได้หรือไม่ มีโอกาสอย่างแน่นอน ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือ พระองคุลิมาน ท่านเคยทำบาปหนักคือการฆ่าคนมาถึง 999 คน เศษกรรมนั้นยังตามมาส่งผล ทำให้ท่านบิณฑบาตได้ยากลำบาก ถูกคนขว้างปา แต่ถึงกระนั้นจิตใจของท่านที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติ ก็ยังสามารถชำระล้างกิเลสจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ นี่แสดงให้เห็นว่าแม้นวิบากทางกายจะยังคงอยู่ แต่จิตสามารถหลุดพ้นจากทุกข์ได้ หากเรามีความเพียรที่ถูกต้อง ข้อที่ 19 แล้วอะไรคือบุญที่มีกำลังสูงสุด ที่จะสามารถช่วยตัดรอนวิบากกรรม และสร้างอนาคตใหม่ได้ดีที่สุด บุญที่มีกำลังสูงสุด เหนือกว่าทานและศีล ก็คือภาวนามัย หรือบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิและวิปัสสนา เพราะการภาวนาคือการทำงานกับจิต ซึ่งเป็นต้นตอของกรรมโดยตรง สมถภาวนาคือสมาธิทำให้จิตมีกำลัง เหมือนมีเกราะป้องกันวิบากกรรม วิปัสสนาภาวนาคือปัญญาทำให้เราเห็นความจริงว่า ไม่มีตัวเราที่เป็นผู้รับกรรม มีเพียงเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นและดับไป เมื่อปัญญาเกิดขึ้น จิตจะปล่อยวาง และเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง แม้ร่างกายจะยังต้องรับผลกรรมอยู่ก็ตาม ข้อที่ 20 อะไรคือหนทางสุดท้ายและเด็ดขาด ที่จะทำให้เราอยู่เหนือสัญญาณแห่งบาปทั้งปวง และไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายรับผลกรรมอีกต่อไป หนทางสุดท้ายและเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ก็คือการเดินตามอริยมรรคมีองค์ 8 เพื่อเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคล เมื่อบรรลุเป็นพระโสดาบัน ท่านจะปิดประตูอบายภูมิได้อย่างถาวร บาปเก่าที่หนักหนาที่สุดจะไม่สามารถส่งผลได้อีก และเมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์ ท่านได้ทำลายอวิชชา อันเป็นรากเหง้าของกรรมทั้งหมดลงแล้ว ท่านจะไม่สร้างกรรมใหม่ที่ทำให้ต้องเกิดอีก และเมื่อท่านดับขันธปรินิพพาน กรรมเก่าทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่ก็จะกลายเป็นอโหสิกรรม นั่นคือการออกจากวงจรแห่งกรรม และการอยู่เหนือสัญญาณแห่งบาปทั้งปวง อย่างสิ้นเชิงและถาวร คุณผู้ฟังครับ ตลอดการเดินทาง 20 คำถามคำตอบ เราคงจะเข้าใจแล้วว่า เรื่องราวร้ายๆและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือโชคชะตาที่ใครจะกลั่นแกล้ง แต่มันคือสัญญาณ คือข้อความที่อดีตกำลังส่งมาถึงเรา มันคืออาการของโลกที่กำลังฟ้องว่าเหตุแห่งโลกคืออะไร มันคือกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นการกระทำในอดีตของเราเอง คำสอนของพระพุทธองค์ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราหวาดกลัวอดีต แต่มีไว้เพื่อให้เราเข้าใจปัจจุบัน และมีพลังที่จะสร้างอนาคต เมื่อเห็นสัญญาณเตือน อย่าท้อแท้ แต่จงขอบคุณที่มันปรากฏขึ้นมาให้เราได้เห็น เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นแก้ไข ด้วยการยอมรับความจริง หยุดสร้างเหตุแห่งทุกข์ และเร่งสร้างเหตุแห่งความสุขที่ตรงกันข้าม เพราะท้ายที่สุดแล้ว แม้อดีตจะเป็นสิ่งที่เรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่ปัจจุบันและอนาคตยังคงอยู่ในมือของเราเสมอ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ